เออนอนดีๆดี
เอ
ดีดีดี ดีไปลูก
อ่ะดึงขึ้นได้นิดนึงพ่อดึงตรงนั้นให้เหนียวนิดนึง
ดี ไว้เด้อบัดนี้เด้อ
พ่อจะไกวอ่ะพ่อเอเลย
ดีบัดนี้เนาะ
เอ เอ
ดี ดี
เอ
ดี โอ้ย
เอ
โอ้ยนอนไป
เอ
โอ้ย โอ้ยมา
เบบีจะนอน
เอานอนไปเอานอนไปเออ
เอ๊บเอ๊บ จะขึ้นเปแล้ว น้องน้อยจะนอนค่ะแม่แม่น้องน้อยจะนอนเปเอ
โอ้ยนั่งไปเออนั่งไปนั่งลงเออ
อ่ะนั่งอ่ะนั่งลง
เออนั่งไปเออ เอออะไรนั่งไปเออ
โอเค
เออนอนไปเออนอนไป
โอ้ย
นอนดีนอนดี
อุ้ยดูเสียงเปมันเอียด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 พอแล้วนอนใกล้กันเนาะ
นอนดี
หมดเวลาสนุกของพ่อแล้วออกจากเปหนูนะ จะออกหรือไม่ออกพ่ออย่าไปยอมนะเราได้นั่งก่อนอ่ะพ่อจะออกหรือไม่ออกหิ้วแขนแล้วแม่แม่ พ่อหมดขนมแล้วพ่อออกชีอ่ะไม่ออก <laughs> พ่ออย่ายอมนะพ่อเรายอมหลายรอบเรายอมหลายรอบ แล้ว โอ้ย
โอ้ย
พ่อเกาะแน่นด้วยเกาะแน่นด้วย
อุ้ย กระโปรงขาด
ชื่อมาเมื่อวานนะ
โอ้ย
เบอร์ไม่ได้เลยชอบแย่งของหนูพ่อนอนเลย
อะไรเนี่ย โอ้
ยังไงเราก็มาเรามีสิทธิ์เรามาก่อน
อะไรเนี่ย
พ่อนี่เปจูชื่อมาเมื่อวานนะ
โอ้ย
พ่อไม่ยอมออกค่ะแม่ <laughs> เมื่อกี้ไปเดินกินอยู่นะพอได้น้ำตาลมะพร้าวมาเสร็จพ่ออีกตามเคยค่ะแม่
อะไร ของพ่อด้วย
จัดการเลยพ่อพ่อนอนเลยพ่อเรานอนเลย
หยุด
มาดู
หยุด
เสร็จแน่
หยุด
ขนมหมดขนมหมดหมดความหมาย
หยุด หยุดเลย
ค่า
พ่อจะนอนเปเด็กเป็นเด็กเป็นเล็กนอนข้างๆนี้ เด็กนอนข้างๆนี้เป็นเด็กเล็กนอนข้างๆนี้
เต้าไล่เขาของเลย
นอนข้างๆนี้
โอ้ วันนี้นั่งไกวพ่อเหรอ พ่อเรานอนด้วยกัน เพื่อของกินแม่แม่ดูสิ พ่อแย่งของจูเหรอลูกโอ้ยพ่อแย่งของจูค่ะแม่แม่ เป็นเปจูนะพ่อ ดู กล้วยพ่อมันจะโผล่นะ เอาไม่ยอมออกค่ะแม่แม่เหนียวหนึบด้วยนะพ่อนี่ยิ่งกว่าตุ๊กแกอีก จะออกหรือไม่ออก พ่อจะออกหรือไม่ออก พ่อเกาะดีๆพ่อ
เออมันลองปีใหม่นะ
ตอนนี้จูเนียร์ไม่อยู่ค่ะพ่อจ๋าอีกแล้วนะพ่อจ๋าอีกแล้วนะ ตอนนี้จูเนียร์เดินไปไหนไม่รู้ค่ะแม่แม่
โอ้ยเปไปยังได้มันเย็นที่หนุ่มครับแต่เนาะ
นี่ อันนี้เปจูชื่อมาใหม่นะคะพี่จูผูกไว้อย่างดีเลยนะคะตอนนี้ มัวเดินไปตรงไหนไม่รู้
โอ้ยเปนี่คือเย็นดีแต่มา
พ่อก็ มานอนเลยนะคะเดี๋ยวพ่อจ๋าจะนอนก่อน
โอ้ยเปนี่เย็นดีเลยว่ะ
นี่ เปเขาซื้อมาใหม่พ่อนอนเลยพ่อแกล้งนอนแล้วนะคะแม่แม่
โอ้ย มาแล้ว เออ
พ่อเงียบๆเราจะมาแล้วค่ะแม่เจ้าของเปลมาแล้ว อันนี้เปลเขาซื้อถอยมาใหม่ป้ายแดงเมื่อวานนะคะแม่ๆราคา150 บาท แพงมากมาแล้วเพิ่งถอยมาหมาดๆผูกไว้เมื่อกี้เผลอแป๊บเดียวพ่อมานอน มาแล้วค่ะแม่ๆหน้าบึ้งมาแล้ว หน้าบึ้งมาแล้ว อีกกระโปรงฟ้าแกเจอฉันแน่มาแล้วค่ะแม่ พ่อแกล้งหลับเลยนะ นู่น นี่พ่อนี่เปจูชื้อมาเมื่อวานนะ เพิ่ไม่ได้เลยชอบแย่งของหนูพ่อนอนเลย ยังไงเราก็มาก่อนอยู่แล้วพ่อ
อะไรโว้ย
เรามีสิทธิ์เรามาก่อน
อะไรเนี่ย ดู
นี่ เรามาก่อนนะคะแม่ๆ
โอ้ย ของพ่อ
ใครซื้อไว้เราไม่ชนเรานั่งเลย
โอ้ย
พ่อนี่เปจูชื้อมาเมื่อวานนะ
โอ้ย
พ่อไม่ยอมออกค่ะแม่ๆเมื่อกี้ไปเดินกินอยู่นะ
อะไร ของพ่อเล่นนี้ เนาะกินก็ไปกินมาพ่อจะนอนแล้ว
ไปเดินกินอยู่
พ่อจะนอนละ
ดูนะคะแม่ๆจะทำยังไงพ่ออย่ายอมนะพ่อเรายอมหลายรอบแล้ว เรายอมหลายรอบแล้ว
อะไรเนี่ย บึ้งบึ้ง บึ้งบึ้ง
เราจะไม่ยอม
โอ้ย
เปเขาซื้อมาเมื่อวานค่ะแม่ถอยมาใหม่ป้ายแดงเลย
โอ้ยบึ้ง พ่อจะนอนโอ้ย
ว่าจ่ายชอบแย่งของเด็กเหรอ
ไปเลยนะ พ่อนอนแป๊บเดียวล่ะ
พ่อมีอะไรมาแลกเปลี่ยน
เนี่ยมีอันนี้ได้เปลี่ยนเอาไหม
ไหนวันนี้พ่อมีของมาแลกเปลี่ยนด้วยอ่ะพ่อลองสิจะไปจากเปไหมวันนี้พ่อมีหนมด้วย
เอาไหม กินนมปะกินปะ
พ่อมีหนมเหรอ
ปะ
เดี๋ยวจะไปไหมคะแม่ๆเดี๋ยวลองใจดู
ไปไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไหม
เปกับขนมอันไหนจะสำคัญกว่ากัน
ไปไหม
จะไปหรือเปล่า
ไปไหม
จูไม่เห็นแกกินหรอก จูไม่เห็นแกกินเท่าไหร่นะคะแม่ๆยังไงจูก็รักเปของจูเพราะว่าจูซื้อมาตังฉดเลยนะ ดูค่ะแม่ๆ
อะไร
ใจแบบ สองจิตสองใจนะ
ไปไหม
หรือว่าพ่อหนูจะหลอกให้หนูออกจากเปฮะ เปเขาซื้อมาใหม่อันนี้ลายแบบ หรูหรากว่าเดิมนะคะแม่ลายหรูหรา
เอออร่อยอร่อยดีกว่า
นี่ความจริงจูไม่อยากกินหรอกขนมน่ะ
กินไหม
พ่อล่อไปแล้ว
นะกินกินนะ
พ่อล่อไปแล้วใช่ไหมแม่ดู เอาขนมมาล่อพ่อเทไว้ตรงนั้นเลย นู่นพ่อได้ น้ำตาลมะพร้าวมา ปล่อยพี่หนาวเลยเด้อพี่หนาวไปไหนแล้ว พ่อได้น้ำตาลมะพร้าวมาเสร็จพ่ออีกตามเคยค่ะแม่ จัดการเลยพ่อ นอนเลยพ่อเรานอนเลย นี่ ไม่เห็นแก่กินเท่าไหร่ ตอนนี้ไปยืนกินนมอยู่ยืนกินน้ำตาลมะพร้าวอยู่
ด่าดุเลยนะแบบนี้จะดุ
นี่มาใช่ไหม พ่อหลอกจูอีกแล้วเหรอ มาค่ะแม่
หยุด
เมื่อกี้ให้กินขนมแล้วไงบอกว่าให้พ่อนั่งหนึ่งนาที
หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย หยุดเลยหยุดหยุด
ไปฝุ่นเลย
หยุด
มาดู
หยุด
เสร็จแน่
หยุด
ขนมหมด
หยุด
ขนมหมดหมดความหมาย
หยุดเลย
ค่าขนมให้พ่อนั่งแป๊บเดียวพอ
หยุดเลย
พอนั่งเสร็จพ่อออกเลยนะ มาดูแม่จะทำยังไง
โอ้โอ้โอ้ไป
โอ้ยโอ้ยนู่นนู่น
ไป
นู่นเอา
พ่อจะนอนเปเด็กเป็นเด็กเป็นเล็กนอนข้างๆนี้ นี่นอนข้างๆนี้เป็นเด็กเป็นเล็กนอนข้างๆนี้
เต้าไล่เขาของเลย
นอนข้างๆนี้เป็นเด็กเป็นเล็ก
โอ้ วันนี้นั่งไกวพ่อเหรอ
เป็นเด็กเป็นเล็ก
วันนี้นั่งไกวพ่อ พ่อเรานอนด้วยกัน เพื่อของกินแม่ดูสิ
พ่อละ
พ่อแย่งของจูเหรอลูกโอ้ยพ่อแย่งของจูค่ะแม่ เป็นเปจูนะพ่อ
พ่อเนี่ย
ดู
พ่อเนี่ย อะไรเอาของกินก็ไม่ไปแต่จะนอนข้างๆนอนข้างๆนี่นะ
ดูสิดูสิ เอา
โอ้โอ้เออข้อพอนะ
เอา
เอานี่
พ่อ
โอ้
ไกวเอเอพ่อเลย เอเอพ่อเลย จูจะเอเอพ่อเอง
โอ้
เอเอพ่อ
เดี๋ยวพ่อ
แบ่งให้พ่อนอนด้วยค่ะแม่ลูกรักลูกกตัญญู เอเอ เอเอนะพ่อนะ คอยดูนะของกินหมดเมื่อไหร่ จบความสัมพันธ์ทันที เอา หมดแล้ว โบเบ ทีนี้กินของพ่อแล้วก็ให้พ่อนอนบ้าง
พ่อนอนนะลูกนะ
แบ่งพ่อนอนด้วย อ่ะเรานอนใกล้กันนะพ่อเรานอนใกล้กันเนาะ แค่งวงทับพ่อ เรานอนใกล้กัน จักรจี
ไม่ใช่
พ่อไหนบอกพ่ออยากนอนเปไง
โอ้ย
ถ้าไม่นอนจูจะนอนนะ
โอ้
อ่ะหมดเวลาสนุกของพ่อแล้ว
อะไร อะไรโอ้จับมือมึงบ้ามึงจับมือมึง
หมดเวลาสนุกของพ่อแล้วออกมาจากเปหนู แม่ดูหิ้วพ่อ หมดเวลาสนุกของพ่อแล้วออกจากเปหนูนะ จะออกหรือไม่ออกพ่ออย่าไปยอมนะเราได้นั่งก่อนนะพ่อจะออกหรือไม่ออกหิ้วแขนแล้วแม่ พ่อหมดขนมแล้วพ่อออกชีอ่ะไม่ออก <laughs> จะออกหรือไม่ออกพ่อจะออกดีๆหรือไม่ออกอ่ะเขย่าแขนดึงออกแล้วอ่ะจะออกไหม
จะกล้าไปได้ดี
พ่อจะออกดีๆไหม อันนี้เป้จูชื้อมานะจูชื้อมาแพงด้วยนะ พอนั่งเดี๋ยวมันก็ขาดอีก พ่อไม่ยอมออกค่ะแม่ๆบทสรุปสุดท้ายจะเป็นยังไง เห็นแขนพ่อแล้วอ่ะ ทำไงพ่อไม่ออก
พ่อไม่ออกหรอก พ่อจะนอน
พ่ อก็มึนด้วยนะ <laughs> ทำไมพ่อมึนอย่างนี้ พ่อชอบแกล้ง baby ตลอดเลย ก็บอกพ่อแล้วไงหนูยังเป็น baby elephant อยู่หนูยังเป็น baby อยู่
อี
อ่ะพ่อจะออกไหม อ่ะแม่ลุกค่ะลุกสิพ่อ
โอ้
ลุก
ย
พ่อไม่ยอมลุก
ทำไมมันชอบรังแกพ่อจริงๆนะมี
แม่ ดึงแขนพ่อเร็ว
อันนี้มันถุงยางพลาสติก
อ่ะหิ้วออกอ่ะหิ้วพ่อออกเลยจู เดี๋ยวจูจะหิ้วพ่อออกนะคะแม่ กระโปรงชะแวบพ่อปิดหน่อย กล้วยพ่อมันจะโผล่นะ เอาไม่ยอมออกค่ะแม่เหนียวหนึบด้วยนะพ่อนี่ยิ่งกว่าตุ๊กแกอีก จะออกหรือไม่ออก
โอ้
พ่อจะออกหรือไม่ออกพ่อเกาะดีๆพ่อเกาะดีๆเลย
พ่อยอมแล้ว
อ่ะจะออกดีๆไหมพ่ออย่าไปหลุดออกนะพ่อพ่อเกาะแน่นด้วยค่ะแม่อ่ะ
ดูพ่อยอมแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
พ่อเกาะแน่นด้วยเกาะแน่นด้วย
อุ้ย กระโปรงขาดกระโปรงขาดหมดเลยโอ้ย
พี่จ
โอ้ยู เนาะ
เอากระโปรงพ่อมา กระโปรงหากินพ่อด้วย
โอ้ โอ้
พูดได้กระโปรงไปแล้ว
เนาะ
พ่อจูบอกพ่อแล้วไงว่าขนมหมดก็หยุดให้นั่งอ่ะนี่สุดท้ายจูได้จูได้นั่งเองอ่ะกลางให้หน่อยอ่ะ
อ๋อนอนนอนนอน
พ่อต้องใส่สเตย์เซฟด้วยนะคะแม่ๆถ้างั้นมันชวบ อ่ะให้เขานั่งก่อนเขาอยากนั่ง อ่ะจะนั่งก็นั่ง อุตส่าห์ถอยมาใหม่ยังไม่ได้นั่งเลยพ่อเจิมของหนูก่อนตลอดเลย จะนั่งยังไงทีนี้
เอานั่งเอา นั่งไปนั่งไปนั่ง
อ่ะนั่ง อ่ะนั่งลง
นั่งไปนั่งไป นั่นแหละนั่งไป
โอเค
นั่นแหละนั่งอย่างนี้แหละนั่งนี่แหละ
นั่งอย่างนั้นแหละอ่ะนั่งนั่ง
นั่งนี่แหละ นั่งมานั่งมา
อ่ะพ่อกางให้หนูหน่อย
กลางแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อจะกางให้นะคะแม่เบบี
กลางแล้วเนี่ยปวด ปวดแจกนะ
เบบีจะนอน
เอานั่งไปนั่งไป
เอ๊บเอ๊บ จะขึ้นเปแล้ว น้องน้อยจะนอนค่ะแม่น้องน้อยจะนอนเปเอเอ
ปูน
หนูจะนอนเปเอเอแล้วนะ
ขาก่อนขาก่อนขาก่อน ขาก่อนบึ้งบึ้ง ขาก่อนเนี่ยหน้าดีพอกลางให้ยินเรา
พ่อกลางให้
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเดี๋ยวก่อนขาก่อนขา ขาก่อน
เที่ยงแล้วเบบีจะนอน
เอา
เบบีใหญ่
เอา
กลางกลางกลาง
นั่งไป
อ่ะดึงใส่ก้นหน่อย มันไม่พอดีก้นเลยพ่อ
เอา
เออ
เอานอนลงไปบัดนี้ เอานอนไป
เออ
นอนไปนอนไปนอนลง
โอเค นั่งลงเลย
นอนไปบัดนี้นอนไปนอนไป นอนไปนอนไป
เออ
นอนไป นอนไป นอนไปดีนอนดี
โอ้ย อุ้ยดูเสียงเปมันเอียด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 
นอนดีนอนดี
โอ้ย
นอนดีๆหวะ
หาท่านั่งอยู่ อุ้ย
นอนดีๆลูก
ไปแล้วเส้นหนึ่ง เอา
นอนดีๆลูกนอนดี โมเมนโมเมน นอนดี
เออ
โอ้ย เบิ่งนี่แหละพอที่กลางให้ดีๆมีเอ่ย
พอจะกางให้เนี่ย
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีใครแย่งเรา
โอ้ย พอมาได้แกล้งให้แล้ว
พ่อไม่ได้แย่ง
กินแล้วจ้ะบ้า เดี๋ยวก่อน
อันดึงขึ้นให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนกา อีน้อง อีน้องนี่มัน มักแก่
อีน้องดื้อด้วย
น้อง น้อง น้องอย่าไปย่าอันกา ผมก็ว่ามันขาดนะเนี่ย โอ้อีน้องนอนนี่ไปเลยเนอะเออ ดู มานี่ก่อนมาคุยกันนี่ ไปคุยกันตรงนู้นไป
พอไล่ไปนู่นละ
โอ้ย โอ้ย มานี่ก่อน ไปนี่ก่อน
ไปนู่นเลยไม่ยอมด้วยนะ ไม่ไปหรอก มันเป็นสินทรัพย์ของหนู
อะไรจะถอยมาทำไม โอ้ย โอ้ย
ยังไม่ได้มัดขึ้นเลยหนู
โอ้ย
มัดขึ้นก่อนติล่ะ
นอนไปนอนไปโหลดนอนไปโหลดนอนไป นอนดีๆดี
เอ
ดีไปโหลดไป
อะดึงขึ้นได้นิดนึงพ่อดึงตรงนั้นให้เหนียวนิดนึง
ดีไปโหลดอ้าวพอสิกวยเด้อบัดนี้เด้อ
พ่อจะกวายอะพ่อเอเลย
นี่บัดนี้เนาะ
เอ เอ
อี
เอ
อี โอ้ย
เอเออ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันเขาเรา มันเขาวิ่ง
เอ
มันเขาวิ่งแล้วนี้
ออาการใส่ก้น
โอ้ มันเขาวิ่งนะดินั่น
เอาเอาเอาขันขาตัวเองละเอาเอา
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอา
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเบบี
เด็กน้อยขี้ดื้อเอ
เบ้บีนอนได้แล้วเบบี
ย เบบีนอนยังไงก็ไม่รู้เอาเอา
โอ้ย โอ้ย
เอเอหนูว่ะพ่อรีบเอเอหนูชี่
โอ้ย
เด็กน้อยก็คือเด็กน้อยนะคะแม่ก็เล่นเล่นตามภาษาเด็ก
โอ้ย
ของรักของห่วงเขาแหละอันนี้พ่อซื้อมาให้ใหม่
เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวพ่อเดี๋ยว
อันเก่ามัน
เดี๋ยวเดี๋ยวขาก่อนลูกขาก่อน
อันเก่าอันนี้ค่ะแม่อัน
เดี๋ยว พ่อกลางให้หน่อย
<laughs> พ่อกลางให้ใหม่อ่ะออกก่อนพ่อว่าออกก่อนเดี๋ยวจะใส่ให้ใหม่ อ่ะใส่ก่อน โอ้ย เอาแล้วพ่อเกาะใส่ตะปูนั่นก็ได้นะ เออ
ด
นี่มาเร็วหมูมา
ู
เสร็จแล้ว นั่งได้ยัง
เดี๋ยวก่อนลูก
อ่ะ
เอา
กางใส่ก้นเลย
เอากลางให้คนเอา กลางให้คนรถบาดี หน่อยนั่งดิหน่อยดินั่งไปนั่งไป นั่งไปนั่งไปนั่งไป นั่งไปลูก เดี๋ยวพ่ออี
เดี๋ยวพ่อจะเอ
นั่งไปลูก นั่งไปนั่งไปดิ
จะได้นอนกี่โมง
นั่งไปดิ นั่งไปดิพ่ออี
จะได้นอนกี่โมงคะแม่แม่ นั่งหาท่านั่งก่อน โอ้ยอยากจะนั่งให้ได้เลย พอยัง จะได้นอนกี่โมงเนี่ยฮะ
นั่งกินมันก็เห็นเป็นกัน
จะได้นอนกี่โมง
เอานอนลงไป
ป้าไกวจูด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อกลาง
โอเค เดี๋ยวพ่อจะไกวให้ทำหน้าบูดด้วยนะ พ่อแค่นี้พ่อไม่มีแรงไกวหรอ พ่อก็ไม่รู้จักอุ้มลูกเนาะ โอ้ยแม่บอกว่าก็อุ้มลูกใส่เปวะ อุ้มลูกใส่เปสิพ่อ
เออ
อ่ะเอาเข้าไป
เอาเข้าไป นอนไป โอ้ยเขาปีขา
พ่อไม่รู้จักอุ้มนะคะแม่พ่อจ๋านี่
นอนดีๆที่ละมีกลางนี่โอ้ย นอนดีๆ
บอกว่าให้อุ้มใส่เลย
นอนไปนอนไปนอนไปนั่งไปเอานั่งไปไปนั่งไปมี
นั่งนั่งลูก
นั่งไปพ่อป่วยไว้มี โอ
พ่อก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่ลูกจะได้นั่ง
้ ย จะดียิงเลยนี่มึงนะ ไปก่อนนะพ่อกายไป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 นั่งจะหานั่งกินกันไป